ได้อวยลูกสาวมา 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปอวยลูกสาวค่ะ ขอตบมือดังๆ taste การแต่งหน้าแต่งตัวคือจึ้งไม่ตายไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ FC <laughs> ทางสิ้นค่ะก็ดื่มไวน์ไปแล้ว 3 แก้วก็จะพูดลิ้นรัวนิดนึงนะคะ ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้อวยลูกสาวมา 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปอวยลูกสาวค่ะ ตบมือให้หน่อย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คนที่เข้ามาชมเอ็ดดี้เนี่ย ดูเนี่ยหลายทีแล้วก็นะไหนๆก็มาชมอยู่เรื่อยๆเนาะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เพราะว่าตอนนี้ Luxury YouTuber ที่ทำด้วยกันมาก็คือ เจเล้งไปเรียบร้อยหลายๆรายแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันไม่มีกำลังใจในการทำเพราะว่า Super Thanks ก็ไม่ให้ วิวโฆษณาก็ข้าม สปอนเซอร์ก็ไม่เข้า ต้นทุนการทำงานเสียเวลามันก็สูง เพราะฉะนั้นบอกว่าใครอยากเลี้ยงกาแฟ ใครอยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์อวยลูกสาว คอนเทนต์เมาส์ยังไงก็ขอนะคะ กราบละกราบแบบ3 ครั้งเบญจางคประดิษฐ์กันก็ได้ ขอ Super Thanks หน่อยนะ FC วันนี้พอดีเมื่อวานลูกสาว Lisalamโนบาลนะคะ ก็คือ บูการีครบรอบ 140 ปีก็ไม่ไป Met Gala ก็ไม่ไป ไปฟอร์มูล่าวันแทนก็ดีนะ เพราะว่านางไปคนเดียวแล้วเหมือนนางเป็นเซเลบแบบนักร้องแบบว่าผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปก็เลยดึงความสนใจของทุกคนสื่อก็มารุมเร้านาง และที่สำคัญที่จะมาพูดถึง การไปของฟอร์มูล่าวันที่โมนาโกนะ โมนาโกอ่ะเป็นเมืองชายทะเลเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันติดกับฝรั่งเศสติดกับคานเนาะคือเป็นประเทศเกาะเล็กๆเลย แต่ว่ารวยมากก็คือคนที่ wealthy ของยุโรปก็คือจะอยู่ที่โมนาโกนะคะเคยไปมาแล้วคือแบบไฮโซมากไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะคาสิโนโรยาตรงนั้นน่ะโอ้โห มีแต่รถสปอร์ต มีแต่รถหรูจอด แล้วก็งานฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาจัดหลาย location ทั่วโลกนะ แต่ว่าหนึ่งใน location ที่จึ้งที่สุดก็ที่ไหนคะโมนาโก เพราะว่าเป็นแหล่งเงินแหล่งทองแหล่งคนรวยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ที่จะมาพูดเกี่ยวกับคลิปนี้ที่จะมาอวยนะ ขอตบมือดังๆ Taste การแต่งหน้าแต่งตัวคือจึ้ง ไม่ตายไม่ ไม่ตาย getting ไม่ตาย world มาก คือลูกสาวอะใส่ชุดแบรนด์ดีไซเนอร์ที่เอชอบมากนะหนึ่งแบรนด์ก็คือพิชพัชระ แล้ว พิชพัชระนะคะ ถ้า <laughs> ดีไซเนอร์ได้มาดูช่อง Eddy Voyage ก็มาเข้าได้นะคะ สปอนเซอร์รออยู่ เพราะว่าจริงๆอะชอบ Product ของพิชพัชระ มาค่อนข้างเป็นปีแล้วล่ะ แต่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะคืออยากไปดูของจริงแต่มันเหมือนไม่ได้ไปเห็นของจริงอะไรเงี้ย ก็อยากอุดหนุนอยู่ เพราะว่าไปอ่านประวัติของแบรนด์นะก็รู้สึกว่ามันจึ้ง เดี๋ยวจะ มาเล่าประวัติของแบรนด์พิชพัชระให้ฟังด้วยยาย Lisa เนี่ยต้องตบมือให้นะ taste ในการแต่งตัว คือนางรู้ว่าจุดไหนนางเด่น เอวนางคอด นะ ขานางสวยต้นขานางยาว นางก็เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ว่าจุดเด่นจุดด้อยของนางคืออะไรก็แต่งไปก็คือจึ้งชุดนี้คือน้อยแต่มาก เรียบต่อโก้ high fashion ของจริงชุดเนี่ยฮะเป็นพลาสติกสีทองเนาะของพิชพัชระก็ คือที่เอชอบนะ เราเข้าไปดู IG ของแบรนด์ด้วยอ่ะโปรโมทให้เขานิดนึงมาเข้าช่องได้คลิปนี้ไม่ใช่สปอนนะคะ แต่มาสปอนได้นะคะ ฉันตามด้วยนะ ตาม IG ของพิชพัชระด้วยนะคะ ก็เป็น signature look ของเขาเลยนี่ ดาราเซเลบเจนเนียเทียน โยเกิร์ตอะไรเงี้ยหลายหลายคนมากที่ใส่ แบรนด์นี้นะคะ คือจึ้งเป็นคือเขาออกแบบสวย พี่แอนทองหลายคนเลยที่ใส่แบบ เป็นลูกค้าของแบรนด์เนี้ยเนี่ยคุณเจนนี่เทียน จึ้งจริง ๆ กระเป๋าก็สวยชุดก็จึ้งเป็นดีไซเนอร์เป็น young designer ที่แบบว่ามาแรงมาใหม่ ก็เนี่ย นี่ชุดของน้อง Lisa มีเขียนด้วยว่า Lisa เล็กๆ จึ้งมาก คือพลาสติกที่เขามาทำเนี่ย มันเป็นพลาสติกรีไซเคิลเป็นแบรนด์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แคร์สิ่งแวดล้อมก็คือเชื่อในเรื่อง substantial มากๆ ซื้อคือเอสเคยไปอ่านประวัติของแบรนด์ FC จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบเวลาเอสซื้อสินค้าพวกแบบ high end luxury อย่างเงี้ย เราแบบไม่ใช่ซื้อเพราะว่ามันแพงบางทีเราก็ชอบเข้าไปอ่านประวัติ เราชอบเสพศิลปะพวกเนี้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมที่มาที่ไปของแบรนด์มันเป็นยังไง คือก่อนก่อตั้งแบรนด์ขอเล่าให้ฟังคือแบรนด์พิพัชราเนี่ยเขาก่อตั้งก็คือก่อตั้งในปี 2019 ในช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็คือเป็น 2 พี่น้อง คุณพิชชนะกับคุณจิตทินีก็คือเป็น 2 พี่น้อง น้องสาวคุณจิตทินีเนี่ยเขาได้ไปเป็นอาสาสมัครในชุมชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ แล้วเขาได้ไปเห็นความเหลื่อมล้ำของ คนในชุมชนนั้นอะไรเงี้ยเขาเลยอยากไปสร้างรายได้แล้วเหมือนเขามีความเชื่อในเรื่องของ craftsmanship ของคนไทยว่ามีความละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยก็เลยเป็น DNA ของแบรนด์ก็คือใช้เทคนิค macrame นะครับหรือการแบบว่าการถักเงี้ยซึ่งเป็น signature ของแบรนด์อ่ะเราจะโชว์ลูกให้ดู เนี่ย แล้วพวกกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นงาน handmade แล้วก็จะเน้นในเรื่องของ substantial ก็คือช่วยโลกร้อนด้วยก็คือเอาวัสดุที่แบบว่าถูกทิ้งอะไรเงี้ยมารีไซเคิลวัสดุที่ไม่มีประโยชน์เนาะมารีไซเคิลทำให้เกิดชิ้นงานศิลปะที่แบบสวยงามมากแล้วก็กระป๋องกระเป๋าหลายใบดูดิเราลงรูปให้ดู กระป๋องกระเป๋าก็คือสวยไงแล้วเป็นงานแบบ ถักทอเป็นงานแบบจักสานน่ะซึ่งเป็นงานมือเป็นงานฝีมือของคนไทยแล้วแบบว่ามันเก๋ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นคู่พี่น้องนะรู้สึกว่าเขาจะทำช่อง YouTube ด้วยนะเหมือนเอ็ดเคยเข้าไปดูเขาแบบทำเกี่ยวกับช่อง YouTube เนี่ยกระเป๋าเขาสวยมากอยากได้อ่ะ ส่งมาให้ใช้ได้นะคะรออยู่ <laughs> ถ้าไม่ส่งมาก็จะซื้อเองนะคะ ไม่เป็นไรอุดหนุนช่วยอุดหนุนเพราะว่าชอบใน DNA ของแบรนด์และชอบใน story ที่เขาแบบเหมือนช่วยในเรื่องของ discrimination แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ economic แบบว่า inequality อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอเราอ่าน story แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะช่วยในเรื่องของโลกร้อนแล้วก็ช่วยในเรื่องของรายได้ในชุมชนแล้วมันทำให้คนในชุมชนคนกลุ่มน้อยที่แบบเขาอาจจะไม่ได้มีการศึกษาสูงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีต้นทุนทางด้านในชีวิตที่ดีมีงานทำให้มันแบบยั่งยืนอันเนี้ยคือการแบบ เป็นการช่วยคนที่ยั่งยืนที่จริงจังนะเอ็ดว่าเพราะว่าถ้าอยู่ไปให้เงินใช้เดือนหนึ่ง2วันก็หมดละแต่เนี้ยอยู่ไปให้อาชีพเขาอยู่ไปให้งานเขามันก็จะ continue ไปเขาก็ส่งลูกของหลานไปเรียนพอลูกหลานเรียนปุ๊บ มีการศึกษาก็ไม่ต้องมาลำบากเข้าใจป่ะซึ่งเราตบมือให้แล้วน้อง Lisa คือลุคมาพูดถึงลุคน้อง Lisa กันก่อนดีกว่า ซึ่ง น้อง Lisa เนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าแบรนด์อะไรก็ได้ในโลกเนี้ยคือจ้างน้องน้องโพส IG รูปหนึ่งคือมันจะเป็นแบบมูลค่ามหาศาลมากแล้วน้องโพสรูปนี้ขึ้นไปอ่ะ คือแบรนด์คือแบบฉันว่า ตาแตกจริงๆแบรนด์ผลิตถักไม่ไหวอ่ะคนแม่บ้านคนในชุมชนนี่คือถักไม่ไหวอ่ะจริงๆเจอน้องโพสรูปนี้ขึ้นไปแล้วแบบดูหุ่นดิ หุ่นแบบเทพปั้นมากหน้าแบบตุ๊กตาบลายโคตรสวยแล้วดูหุ่น ขนลุกลูกสาวสวยมากลูกสาวสวยมากจริงๆกระเป๋านะคะก็ รอประกาศอยู่เด้อหลุยส์วิตตองสปีดี้ซึ่งมีรูปน้องหมาด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็น limited ไหมอ่ะเอ็ดไม่เคยเห็นนะน่ารักเนาะ นี่ไปงานนี่ after party joy ๆสวยๆ สวยเนาะ งาม เนี่ยดูดิ โพสให้ขนาดเนี้ยแบรนด์ขายดีตายไปเลยอะ Lisa คือแบบ คนในชุมชนถักตายรัก Lisa ตายน้องน่ารักมากขอมาชื่นชมขอมาอวยสั้นๆนะคลิปนี้ก็เมาแล้วนะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงคลิปนี้แต่ว่ายังไงก็อยากมาทำอวยลูกสาวมงลงแล้วก็ <laughs> อวยยศลูกสาวให้ว่าแบบคือน้องอ่ะมีความสามารถในการซื้ออะไรก็ได้ทุกอย่างในโลกแต่ว่าก็ยังมาใช้แบรนด์ไทยแล้วก็ยังมาสนับสนุนไทยดีไซเนอร์และไทยดีไซเนอร์ก็ไปสนับสนุนผลงานจากสารในชุมชนอีกซึ่งมันได้หลายต่อมากเลยมองว่าแบบเฮ้ยเราเห็นแล้วเราใจฟูเราก็รู้สึกว่า กูต้องทำคลิปออกมาอวยลูกสาวแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ขอกำลังใจเป็น Super Thanks หน่อยก่อนที่จะหมดกำลังใจไม่ทำช่องนะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมไปตาม IG ด้วยนะคะ FC สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เช้า รับงานเอ็นค่ะติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะบาย